สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกคนครับ มาพบกับดับแต้ม10หน่วยบนสูตรที่3นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจับคู่ให้ว่าคู่แต้ม ที่ดับนี้ไม่น่าจะเล่น ไม่น่าลงทุน3ตัวท้ายรางวัลที่1นะครับ ถ้าพร้อมรับความเสี่ยงก็ดูต่อไปครับ แต่ถ้า ใจ เสาะ ใจไม่ถึงห้ามดูครับเดี๋ยวดับพลาดแล้วมาต่อว่ากันนะ ก่อนไปชมข้อมูลก็ใต้วิดีโอ ปักหมุดไว้นะครับ คือผู้สนับสนุนอาจารย์แอดอีกหนึ่ง เจ้า เลื่อนลงไปครับแล้วก็กด add ไลน์เข้าไปนะครับทุกคน add ไลน์เข้าไปดูนะ ก็เพิ่มให้ 20% เอาไว้เป็นเว็บหลัก ในอนาคตก็ได้ครับ ไปดูไว้นะครับ มีเล่นทั้งวันนะครับหลากหลายไปเลือกดูครับ นะชอบเล่นชอบ สนุกสนานนะครับ โอเคครับไปดูข้อมูลกันต่อ ดับแต้มนะ ดับ10หน่วยดับแต้ม2ออก77ดับอยู่นะครับ วันที่5ดับ0แต้มออก25งวดที่9ดับ9แต้มออก50งวดที่13ดับ4แต้มออก00ตอนนี้ ใน LINE VIP 600อาจารย์ยุติลงแล้วนะครับอาจารย์ปิดแล้วไม่ได้ลงข้อมูลแล้ว ไม่ต้องสมัครเข้าไปนะครับดูฟรีเอาตรงนี้ก็ได้นะ หรือจะไปสมัครใน YouTube ก็ได้ครับ ข้อที่25ครับ6แต้มดับ10หน่วยบน ออก32เป็น5แต้มนะดับ6นี่ดับอยู่นะครับ วันที่28ครับ0แต้มออก50 30ครับ5แต้มออก47 7แต้มออก83ดับ10หน่วยครับดับแต้มนะครับ วันที่36ครับดับแต้ม4ออก57 38ดับ0แต้มออก16สูตรนี้ก็ยังดับอยู่นะครับ ถ้าของคุณเป็นเด่นอย่าไปดับนะครับเดี๋ยวมาต่อว่ากันนะ ย้ำเตือนไว้อยู่ ดับ4แต้มออก53ดับแต้ม10หน่วย4แต้มออก630 ดับแต้ม4ออก9 4ครับดับอยู่ ดับแต้ม3แต้ม10หน่วย ออก3 4ถูกต้องนะครับ64ครับดับแต้ม9ออก5 9ดับแต้ม8ออก3 8 3 8ก็1แต้มเลยไหม ดับ8แต้มก็ดับอยู่นะครับ วันที่70ครับดับแต้ม9แต้มออก3 1ดับอยู่ เอาไปเป็นข้อมูลตัดได้นะครับประหยัดเงิน ตอนนี้ก็ได้20มาวันนี้อีก10เป็น30แล้วนะ ก็น่าสนใจนะดับ40 50คู่นี่ ถ้าดับหมดนะเนาะ ก็ที่80ดับ0ออก03ดับ6แต้มออก64ครับ3แต้ม24วันที่90ครับดับ0แต้มออก31 92ดับ9แต้มออก26 94ดับ9แต้มออก55 97ดับ5แต้มออก06นะครับยังดับอยู่นะ วันที่100ครับดับ5แต้มออก88 103ดับ6แต้มออก75 114ครับดับ5แต้ม10หน่วย ออก6 7 3แต้มดับอยู่ครับ ของ ที่ทำนายดับ5แต้มนะ117ครับดับ2แต้มออก8 6 4แต้ม121ครับดับ5แต้ม10หน่วยออก8 3ดับ124ครับดับ8แต้มออก04อย่างน้อยก็ต้องได้สักช็อตเอาไปตัดเอาไปดึงนะมีประโยชน์นะครับ ดีกว่าไม่มีข้อมูลอะไรเลยเนาะ เอาไปซื้อไปเล่นนะ ดับ6แต้มออก61วันที่130ครับดับ9แต้มออก07 133ดับ9แต้ม2 2 2เป็น4 136ครับ1แต้ม ออก72 141ดับ3แต้มออก27 142ดับ9แต้มออก61 61ได้7แต้ม143 6แต้ม144 8แต้มครับออก75นะทุกคนที่มาดูก็เข้าใจแล้วมั้งนะ ดับแต้ม ที่อาจารย์จับคู่ดับแต้ม นี่58 3แต้ม153ดับ6แต้ม ออก59 155 9แต้ม97 157ดับ4แต้มออก67 158ครับดับ4แต้มออก18 59ดับ8แต้มออก19 160ดับ7แต้มออก42วันที่161ดับ8แต้มนะครับดับที่10หน่วย ดับ8แต้มคุณไหนบวกกันได้8แต้มก็ไม่ต้องเล่น หรือเล่นน้อยๆก็ได้ครับแต่ถ้าของคุณเด่นนะก็ให้เล่นเด่นไปเลยครับ ไม่ต้องมาเชื่อกันนะครับ ว่าอาจารย์ทำสูตรย้อนหลัง ไม่ได้เก่งอะไรมากมาย แต้มที่ดับก็มีดังนี้ครับ ดับแต้ม10หน่วยบนงวดที่16พฤษภาคม65ดับ8แต้มคู่ดับคือ0880 1771 26 62 44 35 53 99เนี่ยครับ นะถ้าของคุณเด่นนี่อย่าเป็นดับนะ This is cut total TF up ไทยลอตเตอรี่ 8 point cut total TF up นะ นี่ this is pair cut no play not play don't play ไทยลอตเตอรี่ ไทยลอตเตอรี่ โอเคนะครับคงเข้าใจกันตามนี้นะ ก่อนจบวิดีโอก็ เชิญพบกับผู้สนับสนุนอาจารย์แอดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ คลิก add ไลน์เข้าไปนะ มีให้เล่นทั้งวันครับสนุกสนานเพลิดเพลิน นะครับ เป็นเว็บหลัก ต่อไปหรือเว็บสำรองก็ได้นะครับ โอเคครับ ขอให้ทุกคนโชคดี นะครับ แคปหน้าจอไว้ตอนนี้เราได้ทั้งหมด30คู่แล้วนะ คู่ดับบนนะ10หน่วยบน โอเคครับขอให้โชคดีทุกคนนะครับ